แม่ใหญ่เอิ้นแม่ใหญ่ กินล่อหน้าอีกแล้วไปละว่าซั่นเอ้า มาสร้างว่าจังซั่น มาสองคอมเมนต์แล้วก็สิไปนี่นะ หาเว้าหลาย มายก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  โอ้ยน้องที ขอบคุณนะจ๊ะน้องทีน่ารักมากเลย ทีคืนนี้ถ้านอนไม่หลับอย่าลืมเข้ามาฟังเพลงบ้านพี่เด้อ พี่จะเปิด เวทีเหมือนเดิม อันนี้17แล้ว กว่าจะลงก็ ชั่วโมงหนึ่งเนาะ ค่อยไปทุกบ้าน มีบ้านมาดามสุนี่ล่ะ อยู่คง ตลอดได้ ขอบใจไอ้ไก่ปืน ขอบใจหลายๆ ไฟกะเก่ง ร้องเพลงกะเก่งแม่นบ่ไอ้ไก่ปืน เจ้าก็เลยอยู่ทนแม่นบ่ สวัสดีคุณที จากน้องเมย์ พี่เมย์คะ น้องจูนสวัสดีค่ะพี่ ไอ้ไก่ปืน คืนนี้ก็นอนบ่หลับก็จะ แวะเขามาฟังเพลงเด้อ พี่กินแค่นี้ก็จะพอแล้วนะน้องเมย์จริงๆถามว่าอิ่มไหมไม่อิ่มนะ แต่ กลัวตัวเองฉุกว่านี้ไง เจ้าเป็นมิตรภาพ ที่คงทนตลอดมา ไอ้ไก่ปืนเจ้าเจ้าเบ้า น้ำตาก็เสียไหลไก่ปืน อีหลีจ้ะ พี่เทพสวัสดีค่ะพี่เทพ ขอบคุณนะคะพี่เทพ ข้อยไปล้างหน้าก่อนเด้อ กินถ่า ได้ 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 อ่ะ ชน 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 ข้อย จริงๆ นะ ไอ้ไก่ปืน ข้อยเป็นคนจั่งซี้ล่ะ ไอ้ไก่ปืน ข้อยสิบ่ขาย ข้อยสิบ่ขายอิหยังกับไผ แล้วข้อยก็สิเป็นคนที่ฮักหมู่ฮักเพื่อน ฮักฝูง ช่องอื่นเขาปิดกั้นข้อย <laughs> แม่นอยู่บ่ ไอ้ไก่ปืนหาเว้าหลาย พี่นาง พี่ต้นไม้ลาวบ่ทันได้เปิดให้เจ้าอยู่บ่ ว่าซั่น ข้อยรู้จักมาดามสุมากะ 2 ปีละ ป๊าด มันไวปานนั้นติ ไอ้ไก่ปืน คือจั่งแบบเฮาสิรู้จักกันหว่างไวๆ นี่เนาะ